ค่ะทีนี้นะคะเราก็ แปลง จำนวนคละให้เป็นเศษเกิน โดย เอา2ไปคูณกับ23แล้วก็บวกกับ1 23คูณ2ได้อะไรลูก23คูณ2ได้3คูณ2ได้6 2คูณ2ได้4 46แล้วไปบวกกับอีก1เป็น47ส่วน2ลบ อันที่2เราก็แปลงเหมือนกันแปลงเป็นจำนวนคละเหมือนกัน โดย เอา17คูณ8 7คูณ8ได้56ใส่6ทด5 8คูณ1ได้8บวก5เป็น13ได้136เราเอาไปบวกกับ9เดี๋ยวนะคะ เอาไปบวกกับ9ต่อ136บวก9 6บวก9ได้15 5ทด1 3บวก1ได้4 1ไม่มีตัวบวกชักลงมาได้145ส่วน8นั่นเองทีนี้ พอเราแปลงเป็นเศษเกินละ เป็นเศษส่วนละเราก็ ทำยังไงคะลบกันได้เลยแต่ ตัวส่วนตอนนี้ยังเป็นยังไงเท่ากันหรือยังคะ ยังไม่เท่ากัน การจะบวกลบเศษส่วนได้จะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนักเรียนต้องทำส่วน2ให้เท่ากับส่วน8ก่อนนะคะ โดยเอา2ไปคูณอะไรคะได้8 2คูณ4เวลานักเรียนคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน แบบนี้นะคะ ทีนี้ เราก็คูณได้เลย47คูณ4ได้อะไรลูก ก็ตั้งคูณเหมือนเดิม47คูณ4 7 4ได้28ใส่8ทด2 4 4 16บวก2เป็น18 188ส่วน4 2เป็น8ลบ145ส่วน8ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันละ นำตัวเศษมา ทำอะไรกันได้เลย ลบกันได้เลย188ลบ145ส่วน8ลบกันเหลืออะไรลูก หนูก็ตั้งลบเลยค่ะ188ตั้ง ลบ145 8ลบ5เหลือ3 8ลบ4เหลือ4ก็จะได้เป็นเศษ43ส่วน8ใช่ไหมคะ ทีนี้ เราก็แปลง เศษ43ส่วน8เนี่ยมันเป็นเศษเกินนักเรียนก็แปลงให้เป็นจำนวนคละนะคะ โดยทำยังไงแปลงเป็นจำนวนคละทำยังไงคุณครูสอนแล้ว นักเรียนอาจจะเอาไปตั้งหารยาวก็ได้ นะคะ8 8คูณอะไรได้43ไม่มีเอาใกล้เคียง8 4 32 8 5 40 8 6 48เกิน เอา8คูณ5ได้40ลบกันเหลืออะไรลูกเหลือ3ทีนี้ตัวข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่าเศษ3เนี่ยเราเรียกว่าเศษ ข้างบนคือจำนวนนับ ทีนี้เวลาเราตอบเราก็จะตอบ5เศษ3ส่วน8นั่นเอง ก็คือ ตรงนี้เดี๋ยวครูตอบ5เศษ3ส่วน8นั่นเอง บรรทัดครูไม่พอ เดี๋ยวเวลาตอบนักเรียนมาดูข้างบน ตอบ แต่ของนักเรียนเขียนข้างล่างนะคะแต่ของครูไม่พอนะ เราก็ได้คำตอบละว่า พิเชียน ใช้ ที่ดิน ที่เหลือ ปลูกผัก สวนครัว และ ที่อยู่ อาศัย รวม5เศษ3ส่วน8ไร่ นะคะ5เศษ3ส่วน8ไร่ คำตอบ ทีนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึก หน้า26และ27นะคะ26ทำข้อที่ คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่าง ส่วนหน้า27ทำข้อ1 1ข้อนะคะ ข้อ2นักเรียนก็เขียนไว้ดูด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ